ไมซุงค่ะผักกัดจอค่ะกินผ้าหางหลายๆผักกัดจอล้างหงมเก๊กโคหวานล้ำหนังตุ้งข้าผักหวานหลายๆเด้เนาะผ้าหวานหลายๆเ้อมื่อไดรมีสองสาวก็อ้วกอะไรเนี่ยอ้วกมึงกินอ่ะอ่ามื่อไดรอ้วกกินข้าวเยาะค่ะมื่อไหบ่ปวดก็กินข้าวตั้งเบอร์นะคะ นมี่นายหลงกับนายปังไหมคะ,ะนพ้พักไปพักครับพี่น้องเขาพักวันวันก็น,นนางตุงนางตุงขามูตุง้งมาล้างหูุงผก,กับเจอวันเอฟเรียก็เก้โคโทูนเอาจีอันกับตามหลงมังอาหมักสร้างพอซุกไหมคะวะเ <c oughs> <c oughs> ยี่ยมมานายหลงาเยี่ยม <c oughs> <c oughs> เยี e ่ยมเต้ว e. <laughs> e ันละก็เยี่ยมเยี่อืมเยี่ยมดีดีละเยี่ยมนะเยี่ยมดีดีในวันนังตุงลงนังตุงขามูตุงเข้าวะน่ะผักกัดจ้อฮัมเบกข้าวกัดเนอข้าวกัดพวกแถวถีบตอกอ่ะตอกยังตอกตอกนงุเอ้ย <laughs> นังจุงนตุนยตันเยนอยู่ <laughs> ยยวันเอฟวันเอฟวันแอกับหมาแหงคมวันเอดกับหมาแหงคมเขาอกมีี้วนามีนาผือขาหูขาชิงโอหูขาขาหอม อืมพักแคบเขียวตองพักเขียวตองเหรอพักเขียวต,อง,ตองในปวงมาสุกมันเหม็นนะลูกนาะมันสมสม,ม,มหอมเต๋อม,มาล้างหงในปก็ใส่จะสานเช่นวันวันนะ่ะมาล้างหงโตวันผักกัดโจในก็หวนาวนหวานผักกัดโจโรผักกี กินกับทุนเอ๊ะจีเหรอโคมีอิดก็กินกับบอลก็กินกับบอลนั่ยโคมีอิดเขาแบบนี้เมาขากันมากินบอลขาแถวก็เขาค่ะอุ้ยไหนมากินเนี่ยกินเอาหึ้งเมื่อวานซึ้อในกรมจ้างมาหฮะ เมื่อว่าวันซื้อในป่มจังมากกินเขากับน้อพีดอ่ดายแลโเคโค,โคพักวันอะไรนั่นโคโคว่ะประกาศจ้ออะพักใต้เต้ต้ตว้าวันนันนางตุงว่ะมาล้างหง ต้งกินก้นไต้ต้งกินพี่น้องไต้ไต้นะะี่ยค่ะวันนีตักิน,กน้นเมืองต้งกินก้นเมืองก็กินเนื้อกินปลากินเน้อเออเบนก็กินผักกันแหละจอผักกาดเนี่ยคุณว่าจอผักกาดแกงกระดาร้างนางตุงเขาเรียกแกงกระดา้างแกงขน้น เยี่ยมเยี่ยมเตยเยี่ยมบต่ากเนาะกับถุ่เนาจีเหย่มันรำก็เยี่ยมมันรำก็เยี่ยมกินหละกินตัวอินและผัดเป็นร่มคมเป็นยาในรูปผงหายทันทีกินกับหมกเก้งอร่อย ห <laughs> มาแห้งคมกินกับหมกกิแต่เห็นหมาแห้งคมหุงนี่ยละแห้งคมหมกเพิ่งใ่ไืมใส่ปลาปิ้งเงได้นั่วันไปเจ้าเออไป่นนั้ยาไเอา,เอาอนังงานนั่นเขีข้ยมๆนังงานที่เป็นเพ่งห้าสิบมาหมักแกงซุป หมากแกงห้มหมากแกงห้มเ่ยฮะห <c oughs> มากแกงมีดีไรพี่น้องเขาประกาศโจก่อนเลยว่าเสียวเนื้อตัวเนี่ยขนาดหมากแกงหลายๆหมากแกงมันล่างเจียนกระนงกาค่ะแ <c oughs> ม่สองสาวกินเขาพี่น้องเขาไม่สุนทรนาะไว้เท่กันแทงคลิปหน้าค่ะ ฝากเพ่อนๆพี่น้องเขากดไลค์กดแชร์กดติดตามบันพองคานอลใหม่สุงคค่ะ